อีกเช่นเคยนะครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยผมนักพัฒกับโนกะวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับตอนหาอยู่หากิน นี่นะครับทำนานี่ผมก็เอาตะข่ายมาสวมปากท่อไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอุ้ย ตัวตกไปแล้วในนี้จะมีอะไรให้ หาอยู่หากินนะครับ นี่ตะข่าย เราก็จะเอาตะข่ายขึ้นมานะครับ ตะข่ายของเรา ทำเป็นที่ดักปลาไว้นะ นี่โอ้โหเสียงดิ้นคุกคักคุกคักเลยนะครับ โอ้น่าจะเยอะอยู่นะครับเนี่ย นี่นี่ ซึ่งมองเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปเทไปเราไปเทกันตรงนู้นดีกว่าเทบนถนน
สองสาม
เราก็จะแกะนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะได้อะไรกินบ้าง เย็นๆแล้วหา อุปกรณ์ทำกับข้าวนะครับ ในแต่ ทำกับข้าว ทำกับข้าวกินเย็น โอ้โหโอ้โห หลายครับหลายครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ หลายครับหลายโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องค่อยๆเอาออกมา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว บอกเลยงานนี้สนุกแน่โอ้โหดูตัว เป็นไงเป็นไงนี่ไอช่อนครับ ตัวไม่เล็กนะครับตัวไม่เล็กอย่างนี้ตัวไม่เล็ก ออกมาอีกแล้ว โอ้ระวังนะครับระวังครับไอ้ดุกครับโอ้ยมีเงี้ยงด้วย ต้องระวังจับต้องระวังนะครับ อันนี้ต้อง บอกเลยว่าต้องระวัง ไม่ได้นะครับผมก็ไม่กล้าจับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเงี้ยงมีเงี้ยงนะครับตัวนี้มีเงี้ยง ไอ้ดุก นี่ โอ้ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกหลายตัวออกมาอีกแล้วโอ้โห นี่ไอ้ดุก ไอช่อนดูนะครับดูนะครับ ผลงานในการหาอยู่หากินผม ปลาช่อน นี่ กระป๋องนี้ผมใส่ไว้เพื่อให้มันลอยน้ำนะครับให้ปลามีอากาศหายใจนะครับ อันนี้ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะนำเสนอในรอบนี้ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด อุ้ยอุ้ยไอช่อน งานนี้คิดว่า สนุกแน่สนุกแน่งานนี้ ค่อยๆนะครับ โอ้โหออกมาอีกแล้ว โอ้ย ยังยังเห็นหางอีกเห็นหางอีก ยังไม่หมดนะครับ หืม นี่นะครับค่อยๆเทออก ปลาหมอ ปลาหมอปลาช่อนอีกแล้วครับ นี่นะครับผมต้องค่อยๆเขย่า ถือว่าหมดแล้วนะครับตอนนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับผมนักพัดกับโนกะ เอ้ดูปลาช่อนตัวใหญ่ๆอันนี้ถือเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเดี๋ยววันนี้เราคงจะต้องเผาปลากินกันแล้วนะครับ